การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับพิพิธภัณฑ์เพลงโบราณบ้านอภิสิทธิ์สรรพานิชมิตรเพื่อนพิการ เปิดตัวหนังสือกว่าจะมาถึงเมืองพระพิษณุโลก หนังสือที่สะท้อนความสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกในมิติทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ชวนนักท่องเที่ยวสัมผัสมนต์เสน่ห์เมืองสองแควผ่านตัวอักษร ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดพิษณุโลก มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม เพื่อกระตุ้นการเดินทางสู่เมืองน่าเที่ยว รับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรามีแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของเมืองพิษณุโลกและก็พิพิธภัณฑ์ประวัติความเป็นมาของกว่าจะถึงวันพระพิษณุโลก
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะเป็นหนังสือที่เราตั้งใจมากเราใช้เวลาตั้งสิบปีเพราะฉะนั้นเมื่อผลิตออกมาแล้วก็อยากให้คนซื้อไปอ่านกันไฮไลท์ของมันก็คือว่าคุณคุณจะได้รู้ว่าเมืองพิษณุโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมเมืองนี้ชื่อเมืองพระพิษณุโลกในนี้จะบอกทั้งหมดว่าเหตุผลในการตั้งชื่อว่ามาจากอะไรนะฮะมันได้ความรู้นานาประการและที่สำคัญก็คือว่าเงินที่ได้มาเนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเอาไปช่วยคนพิการ
ให้นักท่องเที่ยวนั้นนะครับไปค้นหาและไปท่องเที่ยวไปพบปะกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมจนถึงการไปช็อปแล้วก็ไปพักที่ตัวของพิษณุโลก
โดยรายได้จากการจำหน่ายหนังสือจะถูกนำไปมอบให้แก่มูลนิธิที่ดำเนินการช่วยเหลือผู้พิการ